สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ในเช้าวันอาทิตย์นี้ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ฝนฟ้าวันนี้เพิ่มขึ้นเน้นหนักที่ภาคอีสานล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะ ที่เคลื่อนเข้าปกคลุมเวียดนามและกัมพูชานะคะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันเหมือนดังเช่นเคยนะคะ พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้ายังไม่กดกดให้นุ้ยด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปของบ้านเราในวันนี้นะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ได้เคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางนะคะ จึงทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ มีกำลังอ่อนลงค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร จึงขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะ อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้นะคะ และเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันนี้ค่ะ 19-20 ส่งผลทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ตอนนี้เรามาดูพยากรณ์อากาศแต่ละภาคกันนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากอยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลค่ะ ก็มีฝนฟ้าคะนอง30%-40%ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากอยู่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และนครปฐมค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เรามาดูจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้ก็มีอยู่ 3 ภาคด้วยกันค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดชัยภูมิ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และภาคสุดท้ายนะคะ ภาคใต้อยู่ฝั่งตะวันตกค่ะ ฝั่งอันดามัน จังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ พบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย